วันนี้ได้ของเล่นมาใหม่นะครับผมเป็น ATS นะครับผมจะมาใช้กับ ตู้ อินเวอร์เตอร์ high volt ผมนะ ที่ได้ทำการประกอบไว้ครับผมก็ ATS ตัวนี้ก็ฝั่งนี้ จะเป็น main หลักนะ main หลักที่เราจะ ตั้งให้เป็น main หลัก main รอง main หลัก main รอง อันนี้จะลองดูว่ามัน ตัดไฟ ไวไหมครับผมก็สถานะ ไฟหลักนะ จะขึ้น2ดวง ไฟ standby ก็จะฝั่งหนึ่งดวงนะยังไม่ทำงาน อันนี้ไฟหลักดับลง อันนี้ก็เป็น บิดมา ช่องไฟสำรองนะครับผมก็จะมีไฟติด2ดวงนะ อันนี้ซื้อใน Lazada มา แค่ราคาประมาณ400กว่าบาท400 500ครับผม ก็ยัง ไม่ได้ติดตั้งจริง อันนี้ลองมาดูว่าสินค้าที่ซื้อมาใน Lazada มันใช้งานได้ดีไหมนะครับผมเป็นตู้อินเวอร์เตอร์ high volt นะที่ประกอบไว้ใช้งานขนาด 5K นะครับผม ก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันว่าการ มือใหม่สำหรับงานโซลาร์เซลล์นะ ว่าจะ ประสบความสำเร็จได้ขนาดไหน กับงาน DIY งาน DIY สร้างขึ้นเอง ครับผมก็จะใช้สลับเป็น ATS ตัวนี้นะก็สลับไฟหลวงไฟโซลาร์เซลล์นะ เดี๋ยวถ้ามันไม่ work มายังไงก็คงต้อง ทำการประกอบเป็น ATS แบบใช้ magnetic สลับเอานะผม ครับผมขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ